Honda Forza 750 2025 เปิดตัวเลยนะครับ เปิดกันแบบ เอ๊ะ อยู่ๆ ก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ จากที่หลายคนรอคอยบอกเมื่อไหร่จะเข้าไทย จะเข้าไทยกี่โมงนะครับ มีข่าวลือมา 2 ปีติดแล้วว่า ปีเนี้ยมาแน่ มาแน่ มาแน่ แต่ก็ยังไม่มาสักที ซึ่งถามว่า 2024 คุยกันว่า 2025 แล้วกัน จะมาไหม ก็ไม่รู้จะเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันถึงเวลาสุกงอมแล้วแหละ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ถ้าถามว่าในช่วง 2023 2024 ที่ผ่านมา จะเจาะจงเอาโฉมเก่าเข้ามาขายในตลาด 2 ปี แล้วอยู่ๆเปลี่ยนโฉม ผมว่ามันจะเล่นการตลาดยากไปหน่อย สังเกตว่ามันก็กลายเป็นว่าเราจะเห็น X-ADV เข้ามานะครับ ก็เลย ผมมองว่าถ้าจะเข้า 2025 มีความเป็นไปได้สูง ซึ่งหลายสื่อก็ฟันธงแล้วว่าเข้านะครับ เอาจริงถ้าเข้าจริงมันต้องเป็นความลับ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกว่า Official ยังไม่ได้บอกอะไรนะว่าจะเข้า แต่ผมว่ามันถึงเวลาสุกงอมแล้วแหละว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าในปี 2025 เมืองไทยเราจะได้เห็น Forza 750 โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยนะครับ เรามาวิเคราะห์กันที่รถหน่อยดีกว่าว่า ตัวรถมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง ส่วนตัวผมว่ามันสวยกว่าโฉมเก่านะ พูดตรงๆ ตอนที่เห็น X-ADV 750 ครั้งแรกเนี่ยกับ Forza 750 ผมก็มีความรู้สึกลึกๆแล้วเออดีแล้วล่ะ Forza ไม่ต้องเอาเข้ามา X-ADV ดูดีกว่าเยอะเลยนะ พูดถึงโฉมแรกกับโฉมแรกด้วยกันนะครับ แต่พอมาเนี่ยโฉมเนี่ย Forza 750 ตัวใหม่ ผมมีความรู้สึกเออว่ามันสวยเว้ย มันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูในรูปแว็บแรกบางคนจะแซวว่ามันเหมือน C 400 ของ BMW แต่ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าคันจริงจะไม่เหมือน ถ้าเราไปดูเรื่องมิติในรูปมันพูดยากมันเหมือนหลายๆรุ่นอย่างพวก Street Fighter เอยบางคนก็บอกว่าหน้ามันเหมือน Z พันนะครับ แต่ลองไปยืนดูข้างกันยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ อย่างในตัว Hornet พัน Hornet พันยังไม่เข้าไทยนะครับ ตัวนั้นก็บอกหน้าเหมือนกันเลย Street Fighter Z พัน Hornet พันหน้าเหมือนกัน ผมเห็นคันจริงหมดแล้วทั้ง 3 คันนะครับ ยังไงก็ไม่เหมือน แต่ดูในรูปด้วยความที่มันเป็นมิติแบนๆ กับมุมกล้องที่บางทีมันจะเป็นมุมประจำที่มันแบบเห็นประจำมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามีกลิ่นอายที่ใกล้เคียงกัน แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าคันจริงไม่เหมือนนะครับ ต้องตาถ่วงจริงถึงดูจะดูว่าเหมือนนะ <laughs> ผมค่อนข้างมั่นใจงั้น แล้วก็บวกกับ shape หลาย ๆ อย่างที่หลัง ๆ คมสันของ Honda ที่ทำออกมาถ้าเราไปยืนดู NT 1,100 ของ Honda เนี่ยดูในรูปกับคันจริงผมว่าก็ไม่เหมือนกันเลย คันจริงดูสวยกว่าเยอะเลยนะ พอเราเห็นมิติเห็นส่วนโค้งส่วนวาล์วแล้วมันจะรู้สึกสวยสวยกว่าเยอะ แล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่า Forza 750 ตัวเนี้ยในรูปตัวเนี้ยดูว่าดูดีเลยนะ คันจริงผมว่ามันสวยกว่าในรูปได้อีกนะ คิดว่านะครับ คิดว่าสวยกว่าในรูปด้วยเพราะว่าดูจากมิติดูจากคม ดูจากเงาแสงนะจากการที่เราถ่ายรูปรถผมรู้เลยว่ามันมีหลายมุมหลายมิติที่มันจะเห็นความโค้งมนถ้าเราไปเห็นคันจริง ในรูปมันดูแบนๆนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสวย แล้วก็แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรูปอะสวยกว่าโฉมเก่าแน่นอน แล้วก็คันจริงโฉมเก่าผมไปยืนดูแล้วก็รู้สึกว่า ไฟหน้ามันแอบดูแบบนิดนึงนะ แต่พอตัวใหม่นี่มันดูหล่อแล้วมันดูหล่อแล้วมันเป็นหล่อสไตล์แบบ Honda ดูออกว่าเป็น Honda นะ เพราะนั้นมั่นใจว่ายังไงก็ไม่เหมือน BMW C400 นะครับ ซึ่งเรามาดูกันต่อว่ามีความน่าสนใจหรือแบบบางคนจะถามว่า เอ้าตัวนี้มันไม่เป็นเกียร์ CVT หรอทำไม Honda ใช้ DCT ฟังดีๆคำว่า CVT ระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์สกูตเตอร์รถเล็กที่เราคุ้นเคยกันประจำนะครับ ที่เราเห็นใน Giorno เห็นในรถเล็กที่เราคุ้นเคยกันกับระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์เนี่ย แต่ถ้าเกิดคนที่เข้าใจในระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์นี้จริงๆเนี่ย จะรู้เลยว่ามันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ มีการสึกหรอที่ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญคือ ถ้ามันอยู่ในรถ performance หรือรถที่มีกำลังสูง มันจะยิ่งมีข้อจำกัดที่เยอะขึ้นไปอีกนะครับ นี่เลยสาเหตุว่าเราจะไม่ค่อยเห็นระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์อยู่ในรถสกูตเตอร์ที่แบบมีกำลังเยอะ อาจจะมีนะครับที่เห็นก็คืออย่าง T-Max แต่ถ้าเราไปดูระบบจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ระบบ CVT สายพานเหวี่ยงหนีศูนย์แบบธรรมดานะครับมันเป็นขั้นเทพของขั้นเทพ ถ้าเป็นดราก้อนบอลมันคือซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับของระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์ซึ่งการ service maintenance เริ่มถึงสายสังเกตว่าเขาจะมีสายพาน2เส้นมีชุดคลัตช์มีอะไรเต็มไปหมดนะครับเพื่ออะไรสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องถ้ากำลังเยอะเกินไปมันจะลื่นร้อนเกินไปเกิดการสึกหรอเกินไปกำลังมันจะ drop นะครับยามาฮ่าถึงต้องใส่อะไรวุ่นวายขนาดนั้น มันก็เลยทำออกเป็น T-Max เขาถึงบอกว่า T-Max เป็นระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่ถามว่า Honda มีแนวคิดที่ต่างกันออกไปผมมองว่า Honda ด้วยความที่เขามีเทคโนโลยี DCT อยู่ในมือที่พัฒนามานานแล้วสำหรับคนในโจทย์ที่ไม่อยากเข้าเกียร์ไม่อยากกำคลัตช์ใส่ DCT เข้าไปนี่แหละคือจบ ซึ่ง DCT ผมว่ายิ่งยุคหลังๆนี่ใช้คำว่ามันโคตรว้าวนะครับผมมีโอกาสได้ขับแบบโดยเฉพาะ DCT ใน1,100เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหดีมากๆ มันเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆ แล้วก็อยากจะขับ manual ก็ได้เป็นเกียร์ปลายนิ้วนะครับป๊อกป๊อกแป๊กเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับซึ่ง DCT เนี่ยก็ผมว่า Honda ทำออกมาได้ค่อนข้างเสถียรแล้วล่ะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ DCT คือเป็นระบบคลัตช์คู่คลัตช์ลูกที่ 1 จะจับเกียร์คี่คลัตช์ลูกที่ 2 จะจับเกียร์คู่เกียร์คี่ก็เกียร์1เกียร์3เกียร์5เกียร์คู่คือเกียร์2เกียร์4เกียร์6นะครับเขาจะเป็นคลัตช์2ลูก สมมติอยู่ที่เกียร์1ปึ้งเกียร์2จะจับรอละแล้วพอสับ2มันก็ปุ๊บ2 3 4 5 6มันจะสลับงี้มันจะไม่เหมือนกับ ระบบคลัตช์ปกติ หรือว่าในมอเตอร์ไซค์ปกติที่เวลามันจะมีคลัตช์อยู่ลูกเดียว เวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์เราต้องกำคลัตช์เพื่อให้คลัตช์มันจากออกจากกัน แล้วก็เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ ปล่อยคลัตช์ให้คลัตช์มันจับต่อ มันก็ตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึงข้อดีของ DCT ที่ผมเคยอธิบายไปคือ มันจะมีความรวดเร็วในการเปลี่ยนเกียร์ และที่สำคัญคือนอกจากความรวดเร็ว ผมว่าจริงๆ Quick Shifter ในรถปกติมันก็ทำให้รถเปลี่ยนเกียร์ได้เร็ว แต่สิ่งที่ใน DCT ได้เปรียบกว่า คือด้วยความพอมันมีชุดคลัตช์2ตัวแล้วชุดคลัตช์ตัวที่ 2 ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเกียร์มันจับรอแล้วเนี่ย มันทำให้อาการช่วงจังหวะเปลี่ยนเกียร์มันน้อยคำว่าอาการคืออะไร เวลาเราขับบิ๊กไบค์เราจะเห็นสังเกตดีๆมันจะ มันจะมีการหัวโยกนิดนึงใน DCT ก็ยังมีอยู่แต่จะน้อยกว่าปกติ นี่คือเป็นการลดอาการการน้ำหนักถ่ายไปถ่ายมาจังหวะที่แบบว่ากำลังมันมีการสวิตช์เปลี่ยนเกียร์ไป อันนี้ก็คือระบบของ DCT แล้วก็มีความสะดวกสบายตรงที่ว่าเราไม่ต้องประกำคลัตช์เข้าเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ให้เองอยากสปอร์ตก็มีโหมดสปอร์ตได้ด้วยให้เกียร์มันลากหรืออะไรก็ว่านไปก็นี่ระบบ DCT ของ Honda ค่อนข้างจะดีมากๆ และเสถียรก็พอจับมาอยู่ในนี้แล้วก็ใส่กับโซ่ บางคนมาในโลกโซเชียลแซวว่าทำไมไม่ใส่สายพานสกูตเตอร์มันต้องเป็นสายพานไม่เสมอไป DCT จะใส่สายพานก็ได้หรือจะใส่โซ่ก็ได้ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีการทดสอบเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าโซ่และสเตอร์ทำให้สูญเสียกำลังจากเครื่องยนต์น้อยที่สุด เครื่องยนต์สร้างกำลังมากว่าจะผ่านชุดเกียร์กว่าจะผ่านสเตอร์หน้ากว่าจะผ่านโซ่กว่าจะผ่านสเตอร์กำลังมันจะค่อยๆหายไป เมื่อเปรียบเทียบกับระบบส่งกำลังอื่นๆระบบโซ่และสเตอร์จะทำให้สูญเสียกำลังน้อยที่สุดกำลังที่สร้างมาได้จะเสียน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับหลายอย่างโอเค สายพานอาจจะได้ตรงนี้ว่าไม่ต้องมานั่ง service บ่อยแต่ service ครั้งหนึ่งก็แพงกับได้ความนุ่มเงียบโซ่อาจจะมีเสียงแต่ไม่เสียกำลังมันก็อยู่ที่โจทย์แล้วซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบรถโซ่นะเพราะว่าเวลามีปัญหาเราจะอยู่มุมใดของโลกใครก็เปลี่ยนโซ่ได้นะครับ <laughs> นึกว่าไหมมันก็เลยเพราะมันค่อนข้างจะ universal สำหรับโซ่นะครับแล้วมาดูจุดเด่นในตัว Forza 750 หน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเขาบอกมี Cruise Control นะ ยิ่งสบายขึ้นไปใหญ่นะครับในโจทย์สายเดินทางคือล็อกคันเร่งปล่อยมันขับไปเลยไม่ต้องมานั่งบิดคันเร่งสมมุติถ้า ใครเคยขับประเทศที่แบบทางตรงยาวๆยาวๆเมืองไทยเอาจริง cruise control ถ้าไม่ได้ลงใต้จ๋าๆนะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเมืองไทยเรามีกับรถตรงกลางถนนนะมีคนมาปาดนะอยู่มีมอเตอร์ไซค์ออกจากซอยไม่สนใจเราออกมาทำให้เราต้องเบรกตลอดเวลา cruise control เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ใครที่มีโอกาสได้ไปขับรถต่างประเทศทางตรงยาวๆผมเคยไปขับที่เซาท์แอฟริกาไปกับ Honda นี่แหละโอ้โหอยากได้ cruise control เลยนะครับเพราะว่าอะไรทางตรงมันยาวแบบสุดลูกหูลูกตานะครับเราเห็นภูเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยขับมาเป็น10โลแล้วขับมาเป็น10นาทีนะภูเขาไม่ได้ลูกใหญ่ขึ้นเลยคำว่าไม่ได้ใหญ่ขึ้นคือมันต้องเข้ามาใกล้เรามันจะดูใหญ่ขึ้นแต่ภูเขายังลูกเท่าเดิมเลยเพราะว่าอะไรเพราะภูเขามันใหญ่มากแต่มันอยู่ไกลมาก มันตรงยาวจริงไอ้ cruise control นี่แหละมันทำให้เราสบายด้วยเราไม่ต้องมานั่งเปิดคันเร่งนะครับเราก็เปิด cruise control แล้วก็เหมือนประคองแฮนด์แล้วก็ปล่อยรถมันขับไปมันก็จะสบายตรงนี้สำหรับรถที่มี cruise control นะครับมี electric screen หรือเจ้า windshield หรือ windscreen นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ก็สไตล์ของ Forza นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยเราจำเป็นไหม มีก็ดี แต่สุดท้ายแล้วผมว่าถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมซื้อ Forza 750 นะ ผมจะใส่ชิวสั้นแล้วก็ไม่ยุ่งมัน <laughs> ส่วนตัวไม่ชอบให้มันมีอะไรที่มาเสริมน้ำหนักในส่วนบริเวณนั้นนะครับ เพราะเวลาเราเทโค้งทิ้งโค้งมันจะทำให้เหมือนจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่สูงแล้วมันจะเหวี่ยงกระจกไฟฟ้าชิวไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันจะทำให้เกิดการเหวี่ยงแรง แต่จริงๆไอ้อย่าง Forza มันไม่ได้มีผลขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้รถซิ่งที่แบบนอนเข่าเช็ดพื้น แล้วก็ยางมันไม่ได้เป็นยางขอบ 17 17 ที่แบบอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดสังเกตว่าทำไมอย่างรถ performance เขาจะไม่ค่อยเอาอะไรไว้ข้างบน ไมล์เรือนไมล์สมัยนี้จะเเล็กๆหมดเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดนะครับคนที่เคยขี่รถในสนามมาเติมน้ำมันเต็มถังกับเติมน้ำมันครึ่งถังอ่ะเวลาไปขี่ยังมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเลยขี่ fairing สนามมาขี่ fairing เดิมขี่ในสนามก็ความรู้สึกต่างกันเพราะอะไร fairing สนามไม่มีไฟหน้าแค่มีไฟหน้าเพิ่มมาน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมาจุดศูนย์ถ่วงมันตัวมันสูงขึ้นอ่ะเวลาเหวี่ยงมันเกิดแรงเหวี่ยงที่มันเยอะขึ้นนะครับมันก็เป็นจุดหนึ่งพอถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าในไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าหรือชิวไฟฟ้ามันก็จะมีแรงเหวี่ยงเช่นกันกรณีที่ใช้งานในสนามแต่อย่าง Forza ไม่มีผลเพราะมันไม่จอดรถถนนนะเราไม่ได้แบบโหปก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 เลยขนาดนั้นก็ไม่ได้มีผลนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือได้ความสะดวกสบายที่เขาสรุปมาให้นะครับได้ความสะดวกสบายของสกูตเตอร์แต่ได้ performance ของ Big Bike ก็มันชัดเจนเนี่ยแล้ว DCT เราจะเห็นอยู่ในระบบ Big Bike นะครับแต่เขาบอกว่าข้อเสียที่เขาสรุปมานะเขาบอกว่าข้อเสียมีข้อเดียวเลยที่เขาบอกนะครับที่สื่อเมืองนอกที่เขาบอกมาคือราคาเนี่ยราคาเท่า Big Bike เลยแต่ได้ look ของสกูตเตอร์ผมก็เลยเอ้า นี่คือข้อเสียยังไง <laughs> คือเอาตรงคือถ้าเป็นต่างประเทศอะพอพูดถึงสกูตเตอร์เนี่ยผมว่าเมืองนอกอาจจะนึกถึงพวกถ้าเกิดฝั่งยุโรปอาจจะนึกถึงแบบรถเล็กๆพวกรถใช้ในเมืองแบบรถเล็กๆวิ่งในซอยแบบคำว่าสกูตเตอร์เล็กๆอะเปรียบเหมือนครับถ้าเป็นบ้านเราจะเทียบกับอะไรเดียคือเมืองนอกเขาไม่ค่อยได้ใช้สกูตเตอร์เล็กๆคือการที่ใช้มอเตอร์ไซค์เขาอาจจะใช้รถใหญ่ไปเลยสกูตเตอร์คือใช้ในเมืองแบบเล็กๆแบบเหมือนเทียบจะเป็นจักรยานเลยเขาเลยมองว่าสกูตเตอร์มันคือรถที่เป็นรถเล็กและไม่ได้ราคาแพงมากผมมองว่าอย่างนั้นนะแต่พอมาบ้านเราปุ๊บพอเป็นคำว่าสกูตเตอร์ปุ๊บดูแพงกันมาเลยดูแพงกว่าบิ๊กไบค์ <laughs> อันนี้ก็กลับกันนะก็ถือว่าไม่ได้เป็นข้อเสียแล้วกันสำหรับราคาบิ๊กไบค์ที่ look เหมือนสกูตเตอร์เพราะว่าคนไทยเราชอบสกูตเตอร์อยู่แล้วนะครับเรามาดูกันที่รถกันต่อนะบางคนจะบอกว่าเอ้ยมันก็คือ X-ADV ดิเหมือนไหมไม่เหมือนผมว่ายังไงผมว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรถ ground clearance ไม่สูงแล้วเพราะว่าในโจทย์รู้อยู่แล้วว่าสไตล์นี้เราไม่ได้วิ่งออฟโรดนะครับยิ่งเตี้ยยิ่งดี ยิ่งเตี้ยยิ่งดีแต่ต้องอยู่ในโจทย์ของแผงคอที่ถูกต้องนะบางคนบอกว่าซื้อรถเดิมมาแล้วเอารถเดิมมาโหลดหน้าอันนั้นนะวิ่งเพี้ยนเลยนะเพราะว่าอะไรมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะครับการโหลดหน้าลงไปองศาแผงคอมันเพี้ยนไปแฮนด์เขาเรียกฐานล้อมันจะสั้นเข้ามามันจะหุบเข้ามาไอ้ที่รู้สึกดีขึ้นเพราะความเร็วต่ำเพราะว่าตัวฐานล้อมันแคบเข้ามาแล้วองศามันแคบเข้ามานะครับแต่ถ้าวิ่งความเร็วสูงผมบอกได้ส่ายกว่าไม่โหลดแน่นอนเพราะฉะนั้นคือถ้ารถเตี้ยจากโรงงานกับรถเตี้ยมาโหลดเองอะความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องแบ่งอย่างเงี้ยคนไทยจะชอบโหลดรถซึ่งจะเข้าใจแหละเพราะว่าคนไทยชอบแบบขับในซอยจุ๊กจุ๊กจุ๊กชอบตั้งโจทย์ว่า slalom แบบฟอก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 มันจะให้ความรู้สึกดีรู้สึกดีแต่ถ้าตั้งเป็นคนที่ขี่รถเร็วผมไม่แนะนำให้โหลดรถเดิมมายังไงความสูง standard ดีกว่าโหลดนะครับสมมุติถ้าคุณเป็นคนขับรถเร็วหรือขี่รถเร็วหรือชอบสาดโค้งในความเร็วสูงเนี่ยคือรถโหลดเตี้ยสำหรับมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ดีเสมอไปเพราะว่ารถเตี้ยไม่ได้ทำให้รถขับดีเสมอไปสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์อาจจะใช่แต่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เพราะว่ารถมันต้องมีเรื่อง stroke โช้คองศาแผงคอด้วยสังเกตว่าเห็นไหมองศาแผงคอมันจะมีทิ่มหน้าทิ่มโอ้โหพวกเนี้ยเพี้ยนไปแค่ไม่กี่องศามันทำให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนได้เลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยอย่างดูคติเนี่ยพานิกาเล่เขาบอกแล้วสเปคตัวใหม่สูงกว่าตัวเก่าบางคนฟังแล้วเอ้าทำไมยิ่งสูงแล้วมันจะขับดีได้ไงเขาบอกว่าพอมันสูงปุ๊บเนี่ยเขามีเรื่องตัวระยะ travel ของโช้คระยะ stroke โช้คเยอะขึ้นทำให้นักแข่งสามารถถ่ายเทน้ำหนักได้ดีขึ้นและทำให้เข้าโค้งได้ดีขึ้นไปให้ความสำคัญความหนืดโช้คมากกว่าความสูงโช้คนะครับเขาไม่ได้ยกโช้คเนี่ยเขายกรถทั้งคันขึ้นมาสังเกตว่าจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องเนี่ยสูงขึ้นไปเมื่อเทียบกับตัวเก่าอีก ก็เลยกลายว่าเขาบอกรถใหม่เนี่ยเครื่องอยู่สูงกว่ารถสูงกว่าเลี้ยวดีกว่าเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าโจทย์เนี่ยผมถึงบอกว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์รถเตี้ยไม่ได้แปลว่าขับดีนะครับรถที่ออกแบบพอดีใช้แผงคอที่ถูกต้ององศาที่ถูกต้องนี่แหละคืออยู่ที่โจทย์แล้วว่าเราออกแบบมาแบบไหนอะไรยังไงส่วนตัวผมว่ารถเดิมอ่ะโอเคที่สุดแล้วอย่าไปบางคนไปตัดแกนตัดอะไรผมว่ามันอาจจะให้ความรู้สึกดีขึ้นณความเร็วต่ำแหละยังไงมันรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าหลายๆอย่างมันสั้นลงมันหดลงมันทำงานได้ไวขึ้นแต่ถ้าเกิดเจอหลุมเจอบ่อเข้าโค้งความเร็วสูงผมว่าเปรียบเทียบกับ feel โช้คเดิม standard ยังไงก็ขับดีกว่านะครับซึ่งโอเคมาเปรียบเทียบกับ X-ADV 750 นะครับฐานล้อเขาบอกว่าในตัว Forza สั้นลงมาแต่องศาแผงคอเขาบอกว่าใช้องศาเดียวกันนะอันนี้ข้อมูลเดี๋ยวต้องกรองอีกทีนึงเพราะว่านี่ผมดูจากสื่อเมืองนอกนะครับจะทำให้ feel อ่ะ อาจจะขี่จริงๆผมว่าถ้าวิ่งในเมืองอาจจะมีความรู้สึกถ้าดูจากสเปคเบื้องต้นหลายๆอย่างที่ทาง Honda ออกมาให้มาผมค่อนข้างมั่นใจว่าในโจทย์วิ่งในเมืองการพลิกเลี้ยวน่าจะทำได้ง่ายกว่า X-ADV พอ X-ADV อย่างที่บอกว่าโจทย์เขาเป็นกึ่ง dual purpose อยู่แล้วแต่เขาลุยได้พอประมาณนะครับมันไม่ได้ลุยได้เยอะขนาดนั้น ground clearance เขาไม่ได้สูงขนาดนั้นแล้วท่านั่งเขาเรียกว่าท่ายืนเขาไม่ได้ออกแบบให้เราเผื่อยืนได้ขนาดนั้นถ้าสังเกตว่าคนที่ขี่ X-ADV เนี่ยถ้าจะไปลุยต้องมาต่อพักเท้าเสริมเพื่อยืนได้เพราะว่าขี่ในทางออฟโรดยืนเราจะมั่นคงและคุมรถง่ายกว่าเวลาเรานั่งนะครับแต่ X-ADV ไม่ได้ออกแบบมาให้เรายืนขี่นะมันเลยกลายว่าการจะยืนต้องแปลงรถมันก็เลยแบบก้ำกึ่งไม่ได้ลุยได้ขนาดแต่ลุยได้พอประมาณแต่ถ้าในโจทย์ของ Forza เนี่ยไม่ต้องคุยเรื่องลุยเลยทางดำ 100% เลยนะครับ ground clearance ไม่ได้สูงแล้วก็ฐานล้อสั้นลงมาทำให้เขาบอกวงเลี้ยวแคบขึ้นแล้วก็ขับได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งก็โดยรวมผมว่าน่าขี่นะ <laughs> คือ X-ADV ผมเคยขี่ผมว่ามันรถมันก็ขี่ดีแล้วก็เคยยังคิดอยู่ว่า ถ้า Forza เข้ามาผมว่าถ้าขี่ในโจทย์ทางดำนะคิดว่าโจทย์ถนนนะมันต้องขี่ดีได้อีก ได้หลายๆอย่างนะครับด้วยการออกแบบรถที่เป็นโจทย์นี้จริงๆแล้วก็อีกจุดนึงคนจะบอกว่า ราคาผมว่าค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามาเมืองไทย ราคาน่าจะอยู่เลข4อ่ะ 400,000 กว่าแน่นอนนะถ้ามันเข้าไทยย้ำว่าถ้ามันเข้าไทยนะไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าหรือเปล่าแต่มีความเป็นไปได้ด้วยความสุกงอมนะครับถ้ามันเข้าไทยผมว่า 400,000 กว่าบางคนจะบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ Forza 350 เขาก็วิ่งกัน 200G เลยนะครับแต่ คน ส่วนใหญ่จะลืมนึกถึงจุดหนึ่งคืออะไรไหมใช่มันทำให้แรงได้มันทำให้เร็วได้โช้คเราอาจจะอัปเกรดให้มันดีได้นะครับแต่ข้อจำกัดของคลาสมอเตอร์ไซค์พิกัด300 cc หรือต่ำกว่า300 cc คืออะไรขนาดเบอร์ยางเขาจะเป็นล้อขอบเล็กนะครับและยางถ้าเราไปดูจริงๆอ่ะบางคนไม่ได้สนใจเรื่อง Speed Index นะครับ Speed Index ที่ยางของคลาส300 cc ที่ส่วนใหญ่ทางค่ายผู้ผลิตยางไม่ว่าจะเป็นยางติดรถยาง after market หรือยางหลายๆค่ายเนี่ยเขาทำออกมา Speed Index รองรับวิ่งได้แค่ความเร็วสูงสุด180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นคือการที่เราทำวิ่ง 200G เราก็อาจจะเสียวนิดนึง <laughs> เพราะว่ายางมันไม่ได้รองรับนะมันจะต่างกับ Forza 750 เนี่ยที่ล้อเขาใช้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นโอเคอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า Big Bike แต่ยางเขาเนี่ยสามารถรองรับความเร็วเกิน 180 ถึง 200 ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าเหมือนคือโจทย์บ้านเราจะเน้นเครื่องแรงอะเหมือนกระบะใช่ไหมเครื่องแรงแรงทำให้แรงอะมันทำง่ายแต่ทำให้กำลังมันอยู่ที่พื้นได้โดยที่แบบกดเบรกแล้วไม่หมุนหรือว่ากำลังมันลงพื้นหมดไอ้นี่คือโจทย์ที่ยากกว่าทำให้เครื่องแรงนะครับต้องคำนึงถึง Speed Index ของยางเนี่ยนะครับ เพราะยางเป็นสิ่งเดียวที่ติดอยู่กับล้อนะครับ มันไม่ได้วิ่ง 180 แล้วมันระเบิดทันที แต่ค่ายผู้ผลิตเขาออกแบบมาแล้วว่าโจทย์อ่ะมันรองรับ load ความเร็วได้ไม่เกิน 180 นะครับ บางรุ่นยางรองรับได้แค่ 150 ด้วย บางคนจะดูแค่เบอร์ยางอย่างเดียว ดูแค่ compound เดียว แต่เราต้องดูด้วยว่าเขาจะมีดัชนีเลยว่า load index เอย speed index เอย load index คือตัวยางเส้นเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ โจทย์เดียวกับรถไฟฟ้าเลยทำไมรถไฟฟ้าเหมาะรถยนต์ไฟฟ้าทำไมต้องใช้ยางรถไฟฟ้า เพราะว่ารถไฟฟ้ามันมีแบตเตอรี่ที่มันหนักกว่ารถน้ำมัน มันเลยทำให้ load index เนี่ยยางที่ต้องรับน้ำหนักได้มากกว่า ต้องใช้ในรถไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่เอายางรถน้ำมันมาใส่ไม่ได้ คือถ้าจะเอายางรถน้ำมันมาใส่ เราต้องเทียบ load index เลยว่าต้องเป็นยางเบอร์เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ต่อเส้นนะครับ เหมือนกันคือ speed index มันก็จะมีระบุเหมือนกัน แต่ยางไซส์ขอบ 13 14อ่ะ speed index เต็มที่คือ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นคือโจทย์ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าบอกว่าเหมือนกันนะจะเอา Forza 750 รถเดิมมาเทียบกับ 350 200G <laughs> มันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน เอาแค่เบรกเบรกยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้เราใส่อัปเกรดยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ มีความน่าสนใจเลยก็รอดูกันไปนะครับ ดีไซน์ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะกำลังเครื่องยนต์นะครับ 57.8 bhp ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะเปรียบเทียบกับ segment ใกล้เคียงกัน ถือว่าเยอะกว่าเขานะครับ น้ำหนักตัวรถ 236 กิโลกรัม บางคนก็บอกว่าถือว่าเยอะเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเรื่องปกติของระบบ DCT ที่คลัตช์คู่ที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น DCT น่ะ ถ้าเปรียบดูในรถโมเดลของ Honda ได้ รุ่นที่เป็นเกียร์ MT กับรุ่นที่เป็น DCT รุ่นที่เป็น DCT น้ำหนักจะเยอะกว่า แต่ถามว่าน้ำหนักมันเยอะกว่ามันมีปัญหาอะไรขนาดนั้นไหม มันเป็นน้ำหนักเหนือสปริงนะครับ มันไม่ใช่น้ำหนัก unsprung พวกจานดิสเอยเบรกเอยล้อเอยยางเอยอันเนี้ยนี่คือ unsprung น้ำหนักใต้สปริง ไอ้ตัวเนี้ยหนักขึ้นแค่ครึ่งโลวิ่งก็มีผล รู้เรื่องเลย <laughs> รู้เรื่องนะครับ แต่น้ำหนักเหนือสปริง เอาง่ายเราเป็นคนขี่อะเดือนเนี้ยกินเยอะเหลือเกินนะครับ น้ำหนักขึ้นมา 10 โล กับเดือนที่แล้วเราเบากว่านี้ 10 โล ขี่เรายังแยกไม่ออกเลยเพราะว่าพอน้ำหนักเหนือสปริงอะมันไม่ได้มีนัยยะอะไรขนาดนั้น โอเคมันมีแหละ แต่มันไม่ได้มีผลเหมือนน้ำหนักใต้สปริงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีผล แต่สิ่งที่ในมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ถ้าลองขี่จริงลองขี่โกวิงเลยโกวิง300กว่าโลคนจะขี่ได้ไง ผมพูดเสมอนะครับว่าเราซื้อรถมาขี่นะครับ ไม่ได้ซื้อรถมายกขึ้นมาเป็นนักกล้ามนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> น้ำหนักไม่ได้มีผล แต่สิ่งที่มีผลคือการกระจายน้ำหนักของรถยุคใหม่ จะหนัก 300 โล 400 โล แต่ถ้ารถมันกระจายน้ำหนักดี มันกลับยิ่งทำให้ดีด้วยเพราะว่าน้ำหนักมันจะกดรถให้อยู่บนถนน อย่างที่บอกว่าโจทย์รถถนนเราไม่ใช่โจทย์เพื่อการแข่งขันนะครับ น้ำหนักมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น ต่อให้มันล้มลงไป ผมก็มั่นใจว่าจุดแฮนด์อะระหว่างรถที่หนักกว่านี้ แต่วางจุดแฮนด์ให้มันยกง่าย มันก็ยกง่ายกว่ารถที่เบากว่านี้ แต่วางจุดแฮนด์ที่ทำให้ยกยากนะครับ <laughs> นึกภาพตามผมดีๆ แล้วจะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักผมว่าไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น มีการอัปเกรดเรื่องของล้อนะครับ เขาใช้คำว่าล้อ3 by 3นะ 3 by 3 alloy wheel ก็ลายก้านดูโคตรซิ่ง ดูซิ่งนะครับ แล้วก็น่าจะเบาขึ้น น่าจะเบาขึ้นแต่ก็เขาไม่ได้มีบอกสเปคว่ามันเบาขึ้นหรือเปล่า โช้ค upside down นะครับ โช้คหน้า แล้วก็สเปคหลาย ๆ อย่าง ล้อหน้า 17 นิ้วนะครับ ล้อหลัง 15 นิ้วนะครับ นอกนั้นก็โดยรวมฐานล้อ องศา rake องศาแผงคอ rake ของ rake เนี่ย เหมือน X-ADV อย่างที่ผมบอกไปก็ แต่ฐานล้อจะสั้นกว่า ฐานล้อสั้นกว่านิดนึงนะครับ เอ้ยก็ไม่นิดนะ <laughs> วงเลี้ยวแคบกว่านะพลิกเลี้ยวได้ง่ายกว่า โดยรวมก็ผมว่ามันก็เป็นสไตล์ของรถถนนแหละสไตล์รถถนนนะครับถังน้ำมัน 13.2 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดิมบล็อกเดียวกับตัว X-ADV เลยก็คือ 745 cc บางคนบอกว่าเอ้ยเครื่องบล็อกเนี่ยมันคือเครื่องบล็อกเดียวกับตัว Hornet 750 คนละเครื่องนะครับ บางคนจะเข้าใจผิดว่า Hornet คือเครื่อง X-ADV มาถอดเกียร์ไอ้ DCT มาใส่ตัว MT ไม่ใช่นะครับ ตัว X-ADV เนี่ย 745 cc นะครับ ส่วน Hornet 750 จะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิด 755 นะครับฉะนั้นเครื่องคนละบล็อกกัน เครื่องยนต์เป็น 2 สูบ Parallel Twin นะครับ ข้อเหวี่ยงวางที่ 270 องศา ก็เหมือนใน X-ADV เสียงจะได้ feel ของรถสูบ V นะครับ torque จัดอยู่แล้ว torque จัดแน่นอนนะครับโอ้แรงบิด 69 นิวตันเมตร ไม่ธรรมดานะครับ ดึงตึงมือแน่นอนแล้วมาในรอบที่ 4,000 กว่ารอบด้วย 6 เกียร์นะครับ เป็น Dual Clutch Semi Auto ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ก็โดยรวมสเปคผมว่าก็ค่อนข้างจะใกล้เคียง แต่ผมว่า feel ยังไงก็ค่อนข้างจะต่างกันในตัว X-ADV นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนกับในคลาสพิกัด 350 ที่พอเป็น Forza 350 กับเป็น ADV 350 อาจจะ feel ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ground clearance สูงขึ้นแต่ขี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันเป็นนัยยะแหละมันต่างแหละ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างเดี๋ยวแต่ผมก็น่ามั่นใจว่า X-ADV 750 กับตัว Forza 750 รวมถึง NC 750 feeling การขับขี่ ท่านั่งการขับขี่ การ control ผมว่าต่างกันแน่นอน ต่างกันแน่นอนนะครับ ทั้งที่พื้นฐานมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเลยนะ มันเป็นพี่น้องกันเลยดีกว่า แต่ผมว่าค่อนข้างจะต่างกันแน่นอนลองดูรูปทรงว่าเราชอบสไตล์ไหน ดูแบบสูงๆ สไตล์ dual purpose ก็ X-ADV นะครับ แต่คนที่ชอบสายถนนทางดำแน่นอนเลย Forza มันก็เป็นอะไรที่รถเขาออกแบบมาตรงโจทย์นะครับ รอดูกันไปว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือต่อให้มันไม่เข้าหรือได้เข้า เดี๋ยวเดือนหน้าผมไป EICMA เดี๋ยวไปแถบแอบส่องมาให้ดูแล้วว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้แล้วกัน กับ Honda Forza 750 2025 นะครับหล่อเหลือเกิน อิดอย่าเอา Forza 750 <laughs> โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ